ซีรีส์แม่นากพระโขนง on air ทุกวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 18 นาฬิกา ทางช่อง 9 MCOT HD เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ 26 มิถุนายนนี้ เรื่องราวของพ่อมากกับแม่นากที่สาบานรักต่อกัน แต่มีอุปสรรคขวากหนามจึงต้องจำพรากจากกันชั่วนิรันดร์ทว่าดวงจิตของแม่นากไม่ยอมไปอยู่ภพภูมิอื่น แต่ยังสถิตเคียงข้างคนรัก ทั้งคู่ตกอยู่ในชะตากรรมที่มิอาจเลือกได้ กลายเป็นโศกนาฏกรรมรักอมตะตราบถึงปัจจุบัน นากบุตรีของแม่นวลกับพ่อพร้อมคหบดีผักไห่แห่งอยุธยา เธอทั้งสวยและร่ำรวยทำให้มีหนุ่มๆหลายคนหมายปอง หนึ่งในนั้นคือมั่นบุตรของเศรษฐีอ่ำเศรษฐีอ่ำกับพร้อมแอบมั่นหมายทั้งคู่ไว้โดยที่นากไม่รู้เรื่อง วันหนึ่ง ปรุงพี่เลี้ยงของนากแอบชวนไปเที่ยวงานวัด นากจึงได้พบกับมากที่มาชกมวยคาดเชือกในงาน เพียงสบตาทั้งสองก็มีใจให้กัน ไม่ว่ามั่นจะทำอย่างไร ก็มิอาจมัดหัวใจนากได้ มากและนากนัดกันโดยมีปรุงเป็นสื่อกลาง แต่ความลับไม่มีในโลก มั่นพาพวกไปลุมทำร้ายมาก ปรุงถูกเฆี่ยนถึงตาย นากถูกขังไว้ในยุ้งข้าว และมั่นก็เตรียมตัวมาอยู่ในเรือนหอของพร้อม เพื่อรอแต่งงานที่จะจัดขึ้นในอีกไม่กี่วัน โดยไม่สนใจฤกษ์ยาม แต่ในวันแต่งงานนั้นมากก็มาฉุดนากไป ทั้งคู่ผ่านเหตุการณ์ต่างๆ ทั้งดีร้าย จนได้มาปลูกเรือนหออยู่ด้วยกันที่ดงตะเคียน จันกับแม่จวงยังคงให้ร้ายป้ายสีนากอยู่ เพราะจันหลงรักมาก ไม่ว่านากจะไปที่แห่งใด คนพระโขนงก็ไม่มีใครกล้าสมาคมกับนาก คนที่เป็นมิตรกับนากและมาก มีเพียงขาวกับท้วม เด็กโข่งประจำวัด ลุงพุทธสัปเหร่อยายปลิกหมอตำแยขี้เมา สามเณรบุญรอด จุนน้องชายของจันที่ความคิดต่างกับพี่สาวสร้อยหลานสาวของพุทธรวมถึงผีนางตะเคียน ต่อมาไม่นานนากก็ตั้งท้อง ทั้งสองยังชีพด้วยการทำนาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข วันหนึ่ง มากต้องจำจากนากไปรบ ทั้งสองสัญญากันว่าจะกลับมาครองรักกันเหมือนเดิม นากต้องทำนาเพียงลำพัง ท้องก็โตขึ้นทุกวัน วันหนึ่ง นากเจ็บท้องคลอด ยายปลิกมาทำคลอดให้ แต่เด็กไม่ยอมกลับหัว และแล้วนางนากก็ตายทั้งกลม ข่าวเรื่องนากตายทั้งกลมแพร่ไปอย่างรวดเร็ว ขาวกับท้วมขอให้สัปเหร่อพุทธนำศพแม่นากมาบำเพ็ญกุศลที่วัด แต่ชาวบ้านไม่ยอม เพราะต่างกลัวผีตายทั้งกลม จึงได้แต่ฝังศพนากไว้ที่ต้นตะเคียนปากทางเข้าบ้านนาก จันกับนางทุยปล่อยข่าวว่าผีแม่นากอาละวาดดุร้าย ข่าวเรื่องความเฮี้ยนของผีแม่นากดังกันไปทั้งบาง ผีนากอาละวาดและจัดการฆ่าทุกคนที่คิดร้ายต่อตน ทุกค่ำคืน คนในคลองพระโขนงจะได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็ก และได้เห็นผีนางนากอุ้มลูกรอคอยผัวที่ท่าน้ำเป็นที่น่ากลัวอย่างยิ่ง วันที่พ่อมากกลับมาพระโขนง ทุกคนบอกเรื่องนากตาย แต่พ่อมากไม่เชื่อ เมื่อมากกลับมาถึงเรือน ทั้งสองโผล่เข้ากอดกันด้วยความคิดถึง แต่ข่าวเรื่องนากตายแล้วก็ยังเข้าหูมากตลอด นากจึงต้องหาทางกำจัดคนปากเสียที่ทำให้มากหวั่นไหวทุกครั้ง แต่แล้วมากก็ค้นพบความจริงเมื่อได้เห็นนาคเอื้อมมือยาวไปเก็บมะนาวที่ใต้ถุนมากจึงวางแผนหนีออกไปจากบ้านนางนาคก็ตามมาอาละวาด ต่อมามากยอมแต่งงานกับจันโดยมีข้อแม้ว่าจันกับแม่จวงต้องไม่ทำร้ายนางนาคอีกแม้จันจะไม่เต็มใจรับคำแต่ก็ต้องทำเพื่อให้ได้มากมาอยู่กิน ในคืนวันแต่งงานพุทธทอดแหแล้วได้หม้อวิญญาณของแม่นาคมาและเกิดทำหม้อแตกวิญญาณผีแม่นาคมาที่บ้านแม่จวงอาละวาดจนคนพากันหนีตายจ้าละหวั่นมากตัดสินใจฆ่าตัวตายเพื่อไปอยู่กับนาคตามสัญญานาคเห็นความรักและความจริงใจที่มากมีต่อตนเองก็เกิดสะเทือนใจสงสารผัวรักจึงช่วยไว้พ่อมากกับแม่นาคสัญญากันว่าจะอยู่กินฉันผัวเมียต่อไปชาวบ้านพยายามแยกนาคกับมากออกจากกันนาคเสียใจและอาละวาดจนชาวพระโขนงแทบไม่เป็นอันกินอันนอน สมเด็จพุทธจารย์โตธุดงค์ผ่านมาที่ทุ่งพระโขนงรู้ข่าวเรื่องผีนาคอาละวาดกำนันรวยนิมนต์ให้มาปราบผีแม่นาคสมเด็จไปที่หลุมศพนาคปลุกนาคขึ้นมาเพื่อเทศสั่งสอนและสัญญาว่าจะดูแลจนกว่าวิญญาณของนาคถึงวาระที่ต้องไปชดใช้กรรมนาคยอมให้สมเด็จโตกระท้อนหน้าผากตนเองเพื่อไปทำปั้นเหน่งมากสะเทือนใจในความรักของนาคตัดสินใจบวชเพื่ออุทิศบุญให้นาคพระมากกราบขอความเมตตาให้สมภารวัดมหาบุตรนำศพของนาคมาบำเพ็ญกุศลและอุทิศบุญให้นาคด้วยความรักที่มั่นคงของนาคทำให้ผู้คนมาขอพรจากผีแม่นาคสืบมาจนถึงปัจจุบัน ในบรรดาหนังผีทั้งหมดแม่นากพระโขนงเป็นที่รู้จักกันและน่ากลัวมากที่สุดเรื่องของแม่นาคถูกถ่ายทอดเป็นรูปแบบต่างๆมามากมายทั้งภาพยนตร์ละครโทรทัศน์ละครเวทีละครวิทยุโดยเฉพาะหนังสร้างกันมาตั้งแต่ปี 2479 ในชื่อนางนาคพระโขนงทว่าพระนางคู่แรกซึ่งเป็นที่รู้จักในปี 2502 คือสุรสิทธิ์สัตยาวงศ์
และปรียา รุ่งเรือง
ทั้งคู่ได้แสดงในเวอร์ชั่นต่างๆร่วมกันหลายครั้งในยุคหลังต่อมาปรียาก็ยังเล่นกับพระเอกคนอื่นเธอเป็นตำนานและสัญลักษณ์ของแม่นาคในวงการภาพยนตร์แม้จะมีคนอื่นๆที่เข้ามารับบทแม่นาคในยุคหลังอีกหลายคนใบปิดเหล่านี้เป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้นเพราะในโลกภาพยนตร์แล้วเคยจัดสร้างมาไม่ต่ำกว่า 24 ครั้งมีนางเอกที่เข้ามารับบทแม่นาคนับไม่ถ้วนนอกจากหนังแล้วยังสื่อออกมาในรูปแบบอื่นๆเช่นละครร้องละครวิทยุโอเปร่าและมิวสิคัลอีกด้วยจะเห็นว่าแม่นากพระโขนงได้รับความนิยมในหมู่คนไทยมากแม้จะมีนางนาคหลายคนแต่อีกคนที่อยู่ในความทรงจำคือทรายเจริญปุระจากนางนาคของนนทรีนิมิบุตรด้านละครโทรทัศน์แม่นาคเคยจัดสร้างมาแล้วหลายครั้งหลายหนเช่นแม่นากพระโขนงในปี 2522 ทางช่อง 7 สี โดยปริศนาวงศ์ศิริ ปี 2532 ทางช่อง 3 โดยตรีลักษณ์ลักการดี ปี 2537 ทางช่อง 5 โดยลีลาวดีวัชโลบล ปี 2539 ทางช่อง 7 สี ใช้ชื่อแม่นากพระนคร โดยกัญญารัตน์จีระรัชกิจ แม่นากในปี 2542 ทางช่อง 7 สี โดยพัชราภาชัยเชื้อ แม่นากพระโขนงกลับมาอีกครั้งในปีถัดมา 2543 ทางช่อง 3 โดยกุลณัฐปรียาวัฒน์ ช่อง 9 อสมท ในปี 2556 แม่นากพระโขนงรักนี้นิรันดร โดยอมราพรพร้อมลาภ ช่อง 8 ในปี 2559 แม่นากพระโขนง โดยสุธีวันทวีสิน และล่าสุดซีรีส์แม่นากพระโขนง โดยขวัญ อุษามณีไวทยานนท์ อย่าลืมกดแชร์และกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวและเรื่องย่อจากละครออนไลน์นะครับ